มาต่อกันที่นิทรรศการดีๆที่กำลังจัดขึ้นอยู่ในขณะนี้ครับ สถาบันการศึกษาทางไกลร่วมกับบริษัท Canon Marketing Thailand จำกัด จัดโครงการถ่ายภาพตามคำพ่อ และนิทรรศการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ดร.ดิศกุลเกษมสวัสดิ์รองเลขาธิการกศน.กล่าวว่า สถาบันการศึกษาทางไกลร่วมกับบริษัท Canon Marketing Thailand จำกัด และ สิบเก้า Studio จัดโครงการถ่ายภาพตามคำพ่อครั้งที่สอง ในหัวข้อคิดก่อนถ่าย เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย โดยโจทย์ของภาพที่นำมาจัดแสดงคือคำสอนพ่อ ซึ่งภาพทุกภาพจะต้องผ่านกระบวนการคิดก่อนถ่ายเพื่อให้สามารถบอกเล่าหรือสื่อถึงคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศ ซึ่งภายในงานมีการพูดคุยถ่ายทอดแนวทางและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดแสดงนิทรรศการ โดยอาจารย์ศิวกฤษ สราวิทย์ หรืออาจารย์ไม้หลัก และดร.สุรัตน์ศิลปะอานันท์ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการและวุฒิสมาชิกในการชมนิทรรศการในครั้งนี้
ครับการการจัดงาน ในครั้งนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเผยแพร่ การถ่ายทอดความรู้เซียนกล้องนะครับที่ทางสถาบันการศึกษาทางไกล ของสำนักงานกศน.ได้จัดหลักสูตรนี้ มาเป็นเวลาหลายปีครับและเป็นการเพื่อทำให้งานนี้ต่อเนื่องและประชาสัมพันธ์ผลงานของนักศึกษาที่ผ่านในกระบวนการในการเรียนรู้ ซึ่งสามารถจะแสดงผลงาน ได้เป็นอย่างดีนะครับในการถ่ายภาพ ที่มีชีวิตที่แสดงให้เห็นการสื่อสารต่างๆที่จะสื่อสารต่อ ในสังคมนะฮะให้ให้ทราบได้เป็นอย่างดีในการที่สะท้อนจากมุมภาพนะครับและการออกแบบภาพที่ที่ต้องใช้เทคนิคชั้นสูงในการที่จะ สร้างภาพเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะครับ แนวทางที่กศน.จะดำเนินการต่อไปก็คือว่าเราก็จะ ส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นโดยเป็นตัวอย่างหนึ่งของการจัดการศึกษา ในวิชาเซียนกล้องนะครับที่เป็นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ในอนาคตนี้ก็จะดำเนินการ ขยายวิชาอื่นๆนะครับให้มีความหลากหลายภายใต้การศึกษาต่อเนื่องนะครับโดยใช้สถาบันทางไกลเป็นหน่วยงานสำคัญที่จะส่งเสริมการศึกษาต่อเนื่องต่อไปครับครับผมว่าเรามีหลากหลายอาชีพนะครับ ที่มาเรียนวิชาเซียนกล้องนะครับประกอบอาชีพต่างๆมากมายทั้งร้านอาหารทั้งทางธุรกิจเอกชนทั้งข้าราชการบำนาญนะครับที่มีความสนใจ ที่จะได้เห็นว่า ในชีวิตประจำวันเรานี้เราใช้กล้องถ่ายรูปกันมาก แต่การถ่ายภาพมานั้นร้อยภาพจะได้ดีสักกี่ภาพสักกี่ภาพก็อยู่ที่ ต้องมีมุมมองต้องมีการคิดก่อนถ่าย ต้องมีการวางแผนนะครับ ซึ่งซึ่งวิชานี้จะสอนการออกแบบได้เป็นอย่างดี ว่าเราจะถ่ายภาพอย่างไรถึงออกมาดูดีนะครับ และมีความหมายสมบูรณ์ครับครับ สามารถลงทะเบียนได้กับสถาบันการศึกษาทางไกลนะครับ ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ตลอดเวลานะครับที่ ที่สถาบันทางไกลเปิดสอนนะครับ
นอกจากนี้ทางสถาบันการศึกษาทางไกลได้เผยแพร่ศักยภาพและผลงานของนักเรียนที่เป็นผลผลิตจากหลักสูตรเซียนกล้อง พื้นฐานการถ่ายภาพเส้นทางสู่มืออาชีพ ซึ่งจัดการเรียนการสอนโดยวิธีการจัดการศึกษาทางไกล เพื่อเป็นทางเลือกและเปิดโอกาสในการเข้าถึงศาสตร์และศิลป์ของการถ่ายภาพให้กับผู้ที่สนใจ
นี่คือ ใช่ครับ ครับสุนัขหนึ่งตัวต่อที่นอนหนึ่ง คือในโลกของการถ่ายภาพวันนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะเป็นนักถ่ายภาพที่ ทำงานออกมาแล้วได้มีคุณภาพ จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านทฤษฎีทางด้านการถ่ายภาพอย่างเดียวเพียวๆเนี่ยมันคงไม่พอนะครับ มันคงต้องมีวิธีการวางแผนนะครับวิธีการวางแผนวิธีการทำ storyboard นะครับหรือแม้กระทั่งวิธีคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกถ่ายภาพในสถานที่ใดที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยเราควรจะต้องมีโจทย์ในใจนะครับไม่ใช่อยู่ดีว่าเราไปถึงปุ๊บเราถ่ายออกมาเป็นร้อยรูปพันรูปแล้วกลับมาคัดเอารูปสวยๆแค่ยี่สิบรูปแล้วก็บอกนั่นคือความสำเร็จจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันคือฟลุก ถูกไหมครับเพราะเราไปถ่ายที่ที่เดียวเนี่ยเราถ่ายรูปมาเป็นพันๆรูปเนี่ยมันจะไม่สวยเลยสักสิบยี่สิบรูปมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการถ่ายรูปที่ดีแล้วเนี่ยเราควรจะคิดโจทย์ไปจากบ้าน เราไปสถานที่หนึ่งเราอาจจะถ่ายสักยี่สิบรูปหรือสามสิบรูปแต่รูปใช้ได้เกือบหมด ตรงนี้ต่างหากคือวิธีคิดของการถ่ายภาพนะครับ วิธีวิธีคิดของการถ่ายภาพคืออะไรจริงๆแล้วคนที่เรียนถ่ายรูปวันนี้เนี่ย ส่วนมากมุ่งเน้นในเรื่องของการเรียนความเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีเป็นหลัก มุ่งเน้นเรื่องการถ่ายภาพด้วยกล้องอย่างเดียวแต่ไม่มุ่งเน้นเรื่องการเรียนทางด้านพัฒนาทางด้านความคิดนะครับจริงๆแล้วศิลปะต้องยอมรับก่อนว่าการถ่ายรูปคือศิลปะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีศิลปะแขนงใดในโลกที่เราจะศึกษาได้และเข้าใจศิลปะอย่างถ่องแท้บนทฤษฎีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะต้องศึกษาและก็เข้าใจไปพร้อมๆกันทางด้านศิลปะ แล้วก็ทฤษฎีไปควบคู่กันเพราะฉะนั้นภาพเราก็จะออกมาค่อนข้างดูดีนะครับคิดอะไรคือคิด คิดว่าตอนนี้ที่เรายืนอยู่นะครับยกตัวอย่างง่ายๆ เรายืนอยู่เนี่ยภาพที่สวยณที่อยู่ตรงหน้าเรา เราจำเป็นต้องยืนมุมไหนของแสง อย่างนี้เราก็เรียกว่าคิดแล้ว สมมุติว่าเราไปตอนสักห้าหกโมงเย็น เราเห็นวัตถุวัตถุหนึ่งที่เราอยากจะถ่าย ถ้าเราไม่คิด เราลงรถตรงไหนเราก็อาจจะลั่นชัตเตอร์ตรงนั้นเลย แต่ในขณะอีกคนนึงที่เขาคิด เขาก็อาจจะมองว่ารถเราจอดตรงนี้ก็จริงแต่ถ้าเราเดินไปทางซ้ายอีกนิดนึงให้มันย้อนแสงสักสี่สิบห้าองศาให้แสงมันเข้าด้านหลังของวัตถุเฉียงๆหน่อยเพื่อให้เกิด rim light ของสิ่งที่เราถ่ายมันย่อมสวยกว่าใช่ไหม อย่างนี้แหละครับที่เราเรียกว่าคิด เพราะฉะนั้นคิดก่อนถ่ายกับไม่คิดก่อนถ่ายแตกต่างกัน ที่แตกต่างชัดเจนที่สุดเลยคือถ้าไม่คิดแล้วถ่ายคุณมีรูปประมาณพันรูปกลับบ้าน แต่ถ้าคุณคิดก่อนถ่ายคุณอาจจะมีรูปแค่ห้ารูปกลับบ้านแต่เป็นห้ารูปที่มีคุณภาพที่สุดของภาพที่คุณถ่ายในวันนั้น